อันนี้ฝากไว้สุดท้ายและสุดท้ายจริงๆ คนส่วนมากไม่เข้าใจ เรื่องฤกษ์งามยามดี มาหาพระก็ว่าวันไหนดีเจ้าคะ แม่นบ่ ส่วนมากอยากถามเจ้าท่านเด้ วันไหนดีเดือนไหนดีปีไหนดี เวลาไหนดี นี่เวลาออกไปนี่จะอ่านได้เลยเนี่ยถ้าอยู่ข้างด้านหน้ารถ หลวงตาเขียนไว้คิดดีพูดดีทำดี เวลาใดๆดีได้ทุกๆเวลา คิดดีพูดดีทำดีวันใดๆดีได้ทุกๆวัน คิดดีพูดดีทำดีเดือนใดๆดีได้ทุกๆเดือน คิดดีพูดดีทำดี ปีใดๆดีได้ทุกๆปี เข้าใจตัวละ อย่าไปเบิ่งเลิกเบิ่งยามนั่นแหละเด้อ หมอเขาเจ้าก็ทุกข์ทุกข์ก็เฮ้าอีก แล้วเธอผู้จบปริญญาไปดูหมอ หมอไม่มีบ้านจะอยู่ก็มี อยู่ข้างถนนเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลขเบิ่งนะโอ้ยเบิ่งหมอไหม แต่คนไปน่ะนั่งรถเก๋งอย่างดี พอลงไปแล้วดูให้หน่อยจะจะรวยหรืออะไรต่างๆแต่หมอยังจนอยู่ เข้าใจตัว เราไม่ดูถูกนะ แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ ฤกษ์ดียามดีรุ่งเรืองดีวันดีเดือนดีปีดีสว่างดี ยามดี อยู่ที่ไหน เข้าใจ อยู่ที่ใจ นี่หลวงตาพูดให้ฟังถ้าบุญเกิดร่วมกับใจดีทุกเวลา เด้อ <laughs> แต่ถ้าบาปเกิดร่วมกับใจ แย่ทุกเวลา เพราะมันหน้าบูดหน้าบึ้ง เข้าใจตัว เราต้องเข้าใจอย่างนี้เพราะฉะนั้นเรากำหนดก้มหนอเงยหนอคู่หนอเยหนอไปหนอมาหนอวางหนอใส่รองเท้าหนอถอดรองเท้าหนอเป็นต้น ดีได้ทุกเวลา อันนี้ฝากเป็นพิเศษเด้อ คันผู้ใดซิมเหล่าก็เศร้าซะหลัง แต่ว่าเมื่อวานนี่พอเลิกหาแล้วเนาะ เลิกจากเราคุยกันแล้ว โยมเพิ่นมาถ่ายอยู่ เพิ่นมาส่งอารมณ์ ผมเลิกจากการกินเหล้าเด็ดขาดเลยครับพะเนาะคือบอกไปฟังเมื่อเช้านี้นะ โยมศักดิ์ไทยลูกหลานคนบันแสนสุขเนี่ย เลิกเด็ดขาดเลยครับจะมันอิ่มใจพะเนาะ แม่บ้านก็อิ่มใจดีอกดีใจ เห็นบ่พี่น้องก็ดีใจ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นการกินเหล้าเนี่ยบ่แม่นแนวดีเด้อนะคันส่วนกันกินเหล้าแสดงว่าเพื่อนเลว หมู่ชั่ว คันเลิกส่วนกันเลิกอันนั้นหมู่ดีแท้ คือพ่อแม่เลี้ยงเฮามาเพิ่นบ่ได้ซื้อเหล้ามาป้อนแม่นบ่ เห็นบ่เพิ่นเอามาให้เด้ แนวใดแสลงก็ออกเบิดแนวใดบ่ดีเอาออกเบิดเอาแต่แนวดีๆให้ลูกกินจังซี่นะ อันนี้เพิ่นฮักแท้ล่ะ พ่อแม่เป็นมิตรแท้ในเรือน พุทธเจ้าปราชญ์เพิ่นกล่าวไว้พ่อแม่เป็นมิตรแท้ในเรือน เพราะฉะนั้นหลวงตาฝากสามเรื่องเด้อ หนึ่งอยู่ที่ใดทำประโยชน์ให้สถานที่ตรงนั้นให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเต็มความสามารถ ด้วยความอดความทนความขยันหมั่นเพียร สองคิดดีพูดดีทำดีเวลาใดๆดีได้ทุกทุกเวลาทุกทุกสถานที่ ทุกทุกวินาทีทุกทุกเดือนทุกทุกวัน ฝากไว้ คันขยายความมีหน่อยหนึ่งมองนี่ ส่วนมื้อนี้คนตายก็บ่อึดแม่นบ่ คนชั่วก็บ่อึดคนดีก็บ่อึดและที่ไปบอกวันดีวันชั่วได้ยังไง วันมันไม่ดีมันไม่ชั่วเพราะมันเป็นธรรมชาติวันนั้น มันบ่ดีมันบ่ชั่ว ผู้ใดเฮ็ดดียามใดดีเบิด พุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ สุดท้าย อบายมุข เด้อ อบายมุขนี่ฮอดขี้คร้านพุ่นเด้ บ่แม่นแต่ว่ากินเหล้า <laughs> แผนกขี้คร้านนี่ก็อบายมุขเด้นี่ เกียจคร้านทำการงานมีโทษเห็นบ่ มาใครอ้างว่าหนาวเกินไป ร้อนเกินไป บ่เห็นงาน หิวเกินไปบ่ทำงานอิ่มเกินไปก็อยากนอน กินหลายโพด เห็นบ่ยังเช้าอยู่ สายแล้ว สรุปสั้นๆว่าบ่ได้เฮ็ดเบิดมือค่าขี่คาน อบายมุขข้อสุดท้ายนี่นี่เกียจคร้านทำเกียจคร้านทำการงานข้อสุดท้ายเลย เห็นป่ะ กินเหล้าก็เป็นอบายมุขคบคนชั่ว เป็นมิตรคบคนชั่ว ก็เป็น อบายมุข เที่ยวกลางค่ำกลางคืนไม่รู้ หลับไม่รู้นอน อบายมุขเบิด เห็นบ่เป็นต้นบัดสุดท้ายพระพุทธเจ้าสรุปเกียจคร้านทำการงานนี้คืออบายมุข ถ้าขี้คร้านเกิดย่ำใดนี่เลวระยำเลยคนนั้น เข้าใจตัว เด้อเพราะฉะนั้นต้องขยันหมั่นเพียรเพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมาเนาะ